You see him. I guard this place, lest the Watchers return. Noxians.
โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Play With You League of Legends เกมสองครับ ก็หลังเกมแรกครับ สิบ นาทีจบครับ สถิติที่ผมเคยเล่นมาครับ กูรัก Have fun No
Know your environment.
ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อครับ เบนหาประกันเราไม่ซื้อครับ เราเราไม่นี่ไม่ได้อะไรนะ เราเราจับตัวถนัดของเรามั่งอ่ะ
Agreed.
นี่ตัวถนัดของผมเลยอ่ะ เอสเรียวครับ ตัวทีละสิบถึกมากกากัด
Got it.
โดนโดนโดน วิธี ยิงตอดยิงตอดไปเรื่อยครับ เสียบมาไม่โดนจ้าพ่อโอ้ยครับยิงช็อต
Who needs a map?
ยิงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวก็ต้องเจ็บครับ
No time to waste.
ตอนนี้ครับตอดอย่างเดียวครับตอดรัวๆครับ ตอดรัวๆมีตอดเท่าไหร่ใส่เข้าไปครับ จับตัวถนัดแล้วมา
Careful.
เออทีเดียว เออทีเดียว
It's all skill.
เออ เออก็จะเสียบใครครับ
Let's go.
โอ้จะเสียบกันอย่างเดียวครับตอนนี้ครับโอ้ยว่าแต่ละโป๊ะโป๊ะเข้าไปครับโป๊ะกันหนักๆครับ
Who needs a map?
หือเสียบเข้ามาด้านหลัง เอ้ยรอดตายกลับไปได้ยังไงไม่รู้ครับแล้วแนวหลัง เออแล้วเบนเบนอีกทีเดียววารัสวารัสเรียบร้อยครับเป็นคาทาลีน่าครับที่เก็บทางโซน่าไปได้ครับเอ้ยคาทาลีน่าเก็บดาเวนนะส่วนดาเวนก็เอาโซน่าไปเป็นพวกครับ ตายนั่นเองครับ
Over here.
ถูแล้วตายกันแบบหืม อย่ามาอีกแล้วโอ้ย โซน่าต้องต้องฮิวมา เฉียวครับเฉียวคอแทบเคสครับ โอ้โหเลียวหน้าเสียบเสียบเสียบไม่ค่อยโดนนะครับ ยืนยืนยืนทำเลกันดีครับยืนทำเลกันดียืนทำเลกันดี โอ้อย่างเดียวครับยิงอย่างเดียวครับโอ้โหเสียบมาดีครับ เสียบมารอรับเลยครับมีขบวนรอรับอยู่ข้างหลังเยอะครับ แต่ก็ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับหืมเกมมันตอนแล้วเกมมันตึงนะครับ เกมเริ่มตึงครับ นี่เอสเลียเรียบร้อยครับคาทาลีน่าครับตามเก็บทาง เลียวน่าที่พยายามเข้ามาเก็บฮิวครับ คือฮิวตรงนี้มันคือใครคุมตรงฮิวได้นี่ก็คือสำคัญมากนะ นี่ก็เสมอนำอยู่ครับสองต่อหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ สวยงามมากครับสำหรับทาง นิเดอร์ลีครับ เป็น double kill นิเดอร์ลีเลยครับ หอกแม่นของเขาแม่นหอกมากๆครับ โอ้โหยื้อเดือดมากอะ วางกากัดปลาถังเดียวพอครับ ถังกากัดอย่างเดียวพอครับ นี่ก็ เก็บต้องเก็บตังค์กันไปครับตังค์มันต้องใช้ตังค์ครับ เคียวล่อให้เสียบครับเคียวมีอันติของเขาไงนี่ไงโอ้โหแล้วโซล่าแฟร์มานะครับ แล้วโอ้โหอยู่ สวยงามมากครับแล้วดูครับกำลังจะหนีใช่ไหมกำลังจะหนีกันใช่ไหม แล้วดูเบนครับเบนกดอันติมาครับกำลังจะหัวกันอยู่หัวกันอยู่เบนเบนหนีไม่ตาย โอ้ยอันติของโซน่าเกียร์คิเซนโดครับกดไปสามครับ เออนะดูครับโดดหลบกันเป็นแถวครับ อืม step ครับ step by step ครับของนี้มันต้อง step เออคากัส คากัส กดมานาสองร้อยกว่าครับ ต้องงี้ครับเกมนี้ต้องอย่างนี้ เป็นป้อมครับเกม ตายโป๊กตอดหนักรัวๆ อื้อหือป่าดไปกะว่าโดนแน่ๆชื่อฝับ
That was all part of the grand plan.
แล้วแฝมานี่ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สกอร์ตอนนี้ครับเจ็ดต่อสามครับยังยังยังตึงๆกันอยู่ครับ อือหือ โอ้ยยังโปรสิบคาร์ด หายไปครึ่งข้อครับ โปรสิบคาร์ดที่หายไปครึ่งข้อแรงเหลือเกิน หืมทีเดียว ทีเดียวเสียวเลย เออแล้วดูครับเดียวหน้าเข้ามาเสียครับโอ้โหต้องแคปหนีก่อนเลย เอ้ยกดบาเรียกันว่ากูรอดตายเฉยครับ อ่ะอ่ะอ่ะเออ ขอสวนมั่งละพ่อนี่ไงปาดแล้วตีหัวขาดเลย เอ้ยไม่โดนโอ้โหคุณ แอล บี อาร์ คุณ แอล บี อาร์ รอดไปได้ยังไงโอ้ยแล้วแปดหนีหูโดนเบนฆ่าตาย
You have been slain.
โอ้ยเดียวแต่มันมากบวกช็อตอย่างนี้ครับมันมาก
Rampage. An enemy has been slain.
หูแบบมันสุดๆไปเลยครับ สุดยอดครับจังหวะนี้แหละ มาจริงๆตอนตะกี้ครับ บวกแบบไม่ต้องคิดชีวิตครับก็สกอร์ตอนนี้เป็นสิบสองต่อห้าครับฆ่าไปสองตายไปหนึ่งครับ คือใครแหลมเข้ามาก็ต้องเอาไว้ก่อนครับแล้วแฟดหนีเลยครับสำหรับทันเคลแล้วนี่ครับ โยนาเสียบเข้ามาครับแล้วโดนเนี่ยโดนอีไนท์ฉีดไปครับแล้วหูต้องสวนกลับมาครับ ต้องมีการสวนครับมาครับ มาแล้วจ้าของสำคัญของผมครับ โอ้โหโดนทั้ง โดนทั้งปลาถังครับ อืมแล้วเป็น double kill เลยครับ อืม โอ้ไม่ตายทีเดียว โอ้ยถึกมากถึกไปไหนเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องต่อให้ยืดครับ เข้ามาโดนอีก เข้ามาโดนอีก ทีเดียวรู้ดูเบนแล้วโอ้โหแล้วพิงช็อตมาอย่างไกล บอกเลยพิงช็อตมาอย่างไกลอ่ะ แล้วเก็บไปได้ด้วยอ่ะโอ้โหแล้วกากันก็เก็บเคลไปครับ แล้วหูเหลือโซน่าครับจะรอดไหมเนี่ยแม่ครับ แม่ต้องฮิวไว้ก่อนครับแม่ครับ โอ้โหต้องคิดเซนโดครับแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วเนี่ยครับกาการครับตามเข้ามาล้วงเก็บวีเดอะคาทาลีน่าไปได้แล้วป้อมอะไรใจแห่ครับแล้วดูครับ โอ้ยป้อมอะไรใจแหกป้อมแหกไปแล้ว โอ้แล้วดูครับเคลตามหวดเลยครับ เสียป้อมไปก่อนเสียได้เสียได้เสียได้ ต้องต่อต้องต่อฝั่งเราต้องต่อครับ นี่ก็ต้องต่อไม่ไปต่อยิงสู้ยากครับ ฝั่งนู้นก็เป็นตัวต่อเหมือนกันไง ต่อด้วยเข้าด้วยอ่ะ อ้าวครับลีโอน่าครับ โอ้โหโคสิบคาทีน้ำตาไหลครับ อื้อหือ
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเคลเก็บเดียวหน้าไปได้ส่วนนี้เดลีก็เก็บเบนครับแล้วหวดป้อมนี่ครับอยู่ทำไมนะครับ
Has destroyed a turret.
ตอนนี้ครับไปยาวๆครับต้องป้อมไว้ก่อน อือหือไม่โดน โอ้โหคาทาลีน่าครับ โหดขิงมาดีเด้งมากครับ แล้วนี่เขากำลังจะตายครับ กำลังจะตายอีกไหนไม่ช้าโดนลุมสามสี่ตัวแล้วก็ไม่รอดแล้วกากัดเลือดแกเหลือแค่นั้นแกกลับบ้านไม่ได้ไงแล้วกากัดก็ไม่รอดครับโดนเคลแกไปนินเดลีแปลงเป็นเสือครับกระโดดเข้ามาขย้ำแต่เขาอยู่สามครับแล้วก็ต้องวิ่งนะครับ
Slain.
ต้องวิ่งกันแล้วครับสองคนนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ โซน่ากับนิเดลีครับวิ่งกันใหญ่ครับเพ่นกันป่าราบครับได้ไปสองป้อมครับถือว่า คุ้มครับ ถือว่าคุ้มคุ้มอยู่ครับ พอครับต่อไปออกไปของเอพงเอพีแล้ว ได้นี่แล้วเหรอ อืม เราเป็น เอ ดี แล้วสินะ บอกว่าออกเป็น เอ ดี แล้วสินะ โอ้โห Solar Flare มาอีกแล้วครับเหยียบใส่เสือมาก่อนเลยครับโอ้โหเอโวตีฟคัสสวยงาม แล้วแนวหลังครับ แนวหลังแนวหลังปาดคอล่วงไปครับ ทีเดียว โอ้แล้วเสียบมาคาทาลีน่าครับเสียบอยู่ อีกทีเดียวทีเดียวครับเรียบร้อยเอ็นเลียวครับเก็บโอน่าไปได้ครับ คือแล้วเนี่ยครับ
Has been slain.
คาทาลีน่าครับตามเข้ามาเก็บทางเบนไม่ได้หูแล้วกากัสยังขึงดูครับเราอันติจากหูดาเว่นครับสวยงามเหลือเกินครับ
Ally has been slain.
โอ้โหอันติจากดาเว่นหูแล้วถังระเบิดมาเต็มหน้าครับแล้วหูดาเว่นก็เก็บเรียรีบีครับ เป็น double kill ของกากัสครับช็อตตะกี้แบบ เราช้าไปเราช้ากันเกินไปครับ แล้วเคลครับโอ้โหออกมาเป็นทาง เคสบอร์ดลาซอครับเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มโจมตีนะ แล้วดูครับเคลมันดับแจ็คสเปโร่ครับ โอ้ยตอนนี้สกอร์ยี่สิบต่อสิบเก้าครับสิบห้านาทีแล้ว สูสีกันมากสองทีมครับคือใครหลุดไปนี่แบบ ลอยได้เลยอ่ะ โอ้แล้วโซน่าของเป็นลาบาดอนเดดแคปครับ เอ พี รัวๆครับ เราขู่โซล่าแฟร์มาโดนอย่างนี้ครับไม่น่ารอดขู่แล้วไอ้พวกตีค้าไปอีกแล้วเคียวแฟนหนีออกมาครับหืม จังหวะตะกี้ต้องแบบหืม ต้องบอกรอดการเสียป้อมมาได้ครับ วิเจ็บ รอดจากการเสียป้อมมาได้ โอ้ย หนักหนาวเรื่องอยู่ครับ โอ้หน้าเดินไล่เลยอ่ะ โอ้นี่ครับต่างคนต่างหลบครับสกงสกิลนี้หลายโป๊กันรัวๆ เสียไปยากครับยังยังกินผมยากอยู่ เห็นแล้วแหละไม่ล่อครับต้องต้องล่อไม่ให้ล่อแล้วล่ะ ผมโดนครับฟันป้อมมา ฟันฟันฟัน inhibitor ครับฟัน inhibitor ฟัน inhibitor คือตอนนี้ข้ามเดินติดครับ โอ้โหพวกติดค้าครับ เอ้ยแล้วเบนครับต้องเบนมันชิ่งครับ อือหือแล้วอันตีจากดาวเวนอีกครับ ช่วยเขาด้วยครับตายครับโอ้โหโดนอันตีจากเบนแรงหาย แล้วโอ้โหเคลครับตามเข้ามาหัวดาวเวนตายไปครับแล้วฝั่งนู้นเหลือเหลือสามครับฝั่งเราเหลือสี่ครับ ทีนี้ปีเตอร์ไปครับพ่อครับ หูแล้วลีโอน่าครับตามเสียบเข้ามาใส่เนียรีแล้วโซล่าแฟร์ใส่แล้วเนี่ยครับคาทาลีน่ากำลังจะตายเหลือเลือดติดเดียวครับมีการฮิวจากโซน่าช่วยไว้โซน่าเข้ามาครับโอ้โหแล้ว
Ally has been slain.
จะเป็นวาลาที่เก็บทางคาทาลีน่าไปก่อนครับ ติดเดียวจริง เกมมันเริ่ม นู่นนี่นั่นครับสูสีครับ ได้ inhibitor ไปแล้วครับ โอ้โหหลังขาดครับจังหวะนี้ครับคาทาลีน่าครับปาหอก เต็มหลังครับ โอ้ทีเดียวแล้วหอกไปโอ้โหมีการกดบาเรียช่วยครับ แล้วก็ปาดไปครับเดี๋ยวเขา ก็มีต้องมีคนเดินมาครับเออไม่โดนใครเลยครับ โอ้โห ปาดไปไม่โดนใครครับน้ำตาไหลพลากเลย แรงนี่ครับการการผมบอกว่าแรงมากครับตอนนี้ โหแล้วดูครับเอาก่อนเลยครับ
Enemy has been slain.
หูเอ็กซ์สิบคาครับอืมดีนะ โอ้ยอ่ะ รวมฮิวรวมฮิว อ่าเยี่ยมครับโอ้โหแล้วดูครับเบนครับ กดอันติก่อนตายครับโอ้โหแล้วมันติดมันล็อกมันหึ่งมันฮักมันหมดเลยครับ
Ally has been slain.
เอ็กเอ็กสเปงครับ อืมเนี่ยครับ เอส บี แอล เก็บไปได้ครับ ผมรอจังหวะอยู่แล้ว รอว่าเดี๋ยวต้องเข้ามาแน่นอนครับ มียามาเยอะครับโอ้ยมีอันติแถมมาด้วยครับเลี้ยวมาเลยครับอันติเนี่ย เฮ้ยหัวขาด หัวขาดเลยครับโอ้ยดูโอ้ยหัว เกเจนโดไปมีการเปิดบาเรียมาเคลมาสโลไว้ครับแล้วเนี่ยครับเจ้าหนีกลับครับหูเบนมันแรงเหลือเกินแล้วเนี่ยทั้งดาวเวนทั้งเบนครับตามเก็บโซน่ากับเคลไปได้ครับแล้วหูนิดาลีมุดเข้าพงครับแล้วก็กลับไปได้ครับ คาทาลีน่าครับออกมาเป็นลา แลนเดอร์เดียลชัวเมนครับ ดูเลือดหวานกันมากเลยครับ เลือดฝั่งนี้ครับหวานหวานครับ
An ally has been slain.
แล้วนี่กาการตามเก็บแคทลีนไปได้ครับคาทาลีน่าไม่แคทลีนครับ
An enemy has been slain.
โหแล้วนี่ครับเก็บไปได้เหมือนกันครับสำหรับนิเดอรีครับ เล่นมาตั้ง ยี่สิบเอ็ดนาทีครับยังยังครับยังฆ่ากันไม่ได้ครับ ลืมซื้อยาครับ อือหือนี่นะครับผูเคลฟันสามทีครับ ล่วงครับ เอาปาดอันตีอย่างนี้ต้องปาดเข้าไปครับ อือหือนี่ครับต้องปาดอย่างนี้ครับ
Ally has been
โอ้โหสวยงามมากของจังหวะนี้ ชมเชยครับต้องชมเชยครับต้องที่เปิดคิวเลยทีเดียวครับ โอ้โห ชนะ โอ้โหโดนป้อมยิงแต่ได้ป้อมเลยครับป้อมแรกไปเลยครับ แล้วคาทาลีน่าหูนี่ครับตามเข้าไปหวดกับเบนครับใครจะตายก่อนกันแล้วเป็น คาทาลีน่าที่เก็บเบนไปได้ครับ ก็คืออันติ <laughs> รอดเฉย เก็บไปเลยเก็บไปเลย <laughs> รอสับรออยู่ครับ โอ้ยยังไม่ยอมครับฝั่งนู้นแกก็ยังไม่ยอมนะ เฮ้ย
The enemy's inhibitor.
โอ้โหเอ็กซ์ติฟคาร์ดอย่างนี้ครับ ปาดไปก่อนโอ้โหแล้วรอดตายโอ้โหอันติจากเคลเมื่อกี้ครับทำให้เก็บทานาเว่ไม่ได้ครับส่วนนิเดอรีครับตามเก็บกันแล้วเนี่ยครับเคลครับตามไล่ฟันเก็บเลียวหน้าไม่ได้แล้วเหลือวารันครับเดินครับเดินหนีครับพยายามเดินหนีแล้วเวนครับเกินมาพอดีสตันทางเลียวหน้าไว้แล้วขู่แล้วเนี่ยครับเซนออฟคอร์ชันมาสำหรับวารันครับยึดไปได้สามตัวแล้วก็ต้องถอยครับ แล้วฮี inhibitor ขู่แล้วดูครับเคลไล่ฟันเบนหัวขาดครับแล้วก็ได้ inhibitor ไปอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ
Destroyed an inhibitor.
โอเคครับน่าจะได้ป้อมนะครับน่าจะจบแล้วครับ
Has destroyed a turret.
จี จี ครับ
Eight.
แฮงครับขอบคุณทุกคนมากครับ เกมสองดูเดือดมากอยากบอกคำเดียวว่ามันสุดๆจริงๆ โอเคครับหูเกมสองต้องจำไว้เลยครับว่าใช่เลยครับ